สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับสร้างบทเรียนออนไลน์นะครับโดยใช้โปรแกรม OBS Studio นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีแวร์นะครับสามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งใช้งาน โดยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับและก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะบันทึกการเรียนการสอนในระหว่างเรียนของ ครูผู้สอนได้นะครับหรือ สามารถที่จะไลฟ์สดผ่านทาง Facebook หรือ YouTube ก็ได้นะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมาได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ ทำการเปิดไว้แล้วนะครับโอเคนะครับก็ให้พิมพ์ OBS ลงไปได้เลยนะครับ OBS Studio นะครับ เมื่อคลิกลงไปแล้วนะครับ ก็ให้คลิก OBS ตัวนี้ได้เลยนะครับ OBS Open Broadcaster Software อ่าเมื่อทำการคลิกลงไปแล้วนะครับ OBS ตัวนี้นะครับก็จะบอกว่าถามว่านะครับขอโทษทีนะครับ เราใช้ ระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ Windows Mac Linux นะครับ ส่วนของผมก็จะเป็น Windows นะครับ ก็จะมีบทความต่างๆนะครับ ก็ลองไปอ่านดูนะครับแต่สำหรับผมก็จะขอคลิก ลงตรงนี้เลยนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ทางโปรแกรมก็จะ ทำการดาวน์โหลดให้เราเลยโดยอัตโนมัตินะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ความจุก็ประมาณเจ็ดสิบเมกะไบต์นะครับ ก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับเน็ตใครแรงๆก็อาจจะโหลดได้เร็วนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราทำการดาวน์โหลด OBS เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทุกคนคลิกนะครับ บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะติดตั้งหรือถ้าเครื่องของใครไม่แสดงตรงนี้นะครับโปรแกรม ก็จะถูกเก็บไว้ในที่ ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ อ่าคลิกลงไปนะครับแล้วเลือกคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับอ่าดาวน์โหลด ก็จะอ่าปรากฏนะครับตัวโปรแกรม OBS Studio นะครับ ตัว Full นะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็คือ หกสิบสี่ บิตนะครับ เพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ตัว ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยก็จะสามารถ ตรวจเช็คเจอแล้วก็ทำการส่งตัวโปรแกรมเป็น หกสิบสี่ บิตมาให้เราโดยโดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปก็ทำการ ดับเบิลคลิกได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ เขาจะถามว่า do you want to allow แล้วก็ตอบใช่นะครับ ตอบ yes ลงไป แล้วทำการ next เลยครับ next อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า ตรงนี้ก็จะถามว่า yes folder เนี่ยเราจะเก็บไว้ ได้ไหนนะครับ โดยปกติแล้วเราติดตั้งโปรแกรมต่างๆ จะถูกเก็บไว้ในไดรฟ์ C นะครับ ผมก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็คลิก install ลงไปนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า คราวนี้เขาถามว่า run OBS Studio เลยไหม ก็โอเคครับ เราเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของโปรแกรมกัน ก็ตอบ finish ไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า มาแล้วนะครับตัวโปรแกรมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลบออกไปก่อนนะครับ อ่า ขอลบไปก่อนนะครับ โอเค เมื่อทุกคนเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตา อ่า แบบนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ อ่า จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นะ ตัวโปรแกรมของ อ่า Studio นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยซีนนะครับ คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ที่เราสร้างซีนขึ้นมา เราจะให้แต่ละซีนเนี่ยประกอบไปด้วยรูปภาพ สื่อมีเดียต่างๆ อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ผมจะ มาแนะนำในเรื่องของการใช้โปรแกรม OBS นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สอนในเรื่องของการดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ